นี่นะ
โอ้โห พอเนี้ยโอ้โหเต็มหมดเลยอ่ะ
ไป
โอ
ไป้เลยไป
ย เนี่ย โมโจมพอนะเต็มเนี่ย โอ้นักแต่นั่นกันนะ โอ้โห สวัสดีครับ ว่างก็ไป วันนี้ จะมาลง เป็นห้องเหรอ ลงไฮ
หาปลาซิว
ปลาซิวนะครับ นี่ครับเห็นอยู่ บนผิวน้ำนะครับวันนี้วันหยุดก็เลย ชวนเบิ้ลอีกแล้วต่อไปเบิ้ลจะ
เหยื่อที่ใช้กับอาหารนะครับ เราจะอ้อยให้มันเข้า ตรงนี้
เอาไปกัน ออกไป
มันไม่ไป
<laughs>
อ้อยไปนี่เลย
จุบน้ำให้หน่อยก็ได้แล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่
มันพุ่งไป มันจะมาก่อน
มันแล้วก็ลูกปลาลิมไหมกัน ใช่กะ
ไม่ใจผิดปลาซิวแล้ว
กะ มันยังมีฟอง
มาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
ปลาซิวขึ้นละ เดี๋ยวรอมันกระจายไป
เพื่อนกินแล้วฮะ
อันนี้อ่อยอาหารก่อนนะครับจริงๆอ่ะ
คนจะแอบ
เปิดใจล้ำหยาบใจอะไรอย่างก็ได้นะครับแต่ว่า ล้ำบะหมี่นะครับก็เลยใจ เป็นน้อง อาหารนะฮะตกป่าที่ผม พอมีอยู่นะครับ ก็เอามาอ่อยแตนก็หันปลาลอยขึ้นมาอยู่นะครับ อันนี้จะมาเน้นปลาซิวนะครับ ใจหายตาน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอป่าขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว เบิ้ลบอกว่าเบิ้ลจะลงตั้งใดเบิ้ล
ลงเดี๋ยวดูป่ากันเลย
ก็เดี๋ยวดูลายป่าก่อนนะครับว่าจะใส่แหน่งไปตั้งใดนะครับจะลงตั้งใดแอมกามเดี๋ยว ดูก่อนว่าป่าจะมาชุมนุมกันตรงไหนนะครับ ตอนนี้ป่าเริ่มเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลจะลงก่อน ลงใส่เพขึ้นไป สีจะเลิกกับเบิ้ล นี่ก็แบบมัดติดอันนี้ไว้กะ
อันนี้แต่มันลม
โอ้ติดแล้วติดแล้วเบิ้ลเบิ้ล
เรียบร้อยยัง
ติดดอดติดดอดนั่นละ
ไปมัน
เอาติดแต่ โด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  เอาของแต่เฮ้ย โด ท่านผู้ชมหันกันอ่ะ ผมไม่ได้ซูมมาพอนะดิ้นโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอ่ะ
มันตื่นพี่
ชื่อนะ อันนี้ก็เป็นเตือนแรกของผมเหมือนกันนะครับมาหันนี่ก็แหน่งปลาซิวเนาะ ตาน้อยเดียว อันนี้ก็เป็นบ่อของคนฮู้จักนะครับอันนี้ก็ เปิ้นบ่ว่าหยังนะครับ เปิ้นเขาก่อนไปสูบน้ำออกไปเตือนหนึ่งละนะครับแล้วก็ น้ำใหม่เข้ามา ตอนนี้ก็เริ่มลดเริ่มแห้งกันละ เดี๋ยวเขาต้องรอกับเบิ้ล
รอพี่
รอเนาะ
นี่มันเข้าดูป่ะพี่
โอเคครับตอนนี้ก็ รอโอ้ติดแต่เฮ้ย
ถ้าแบบคลิปเรามาใส่บนบกเอา
เอานี่นะครับ บรรยากาศ
ตีทุกอัน
ฮะ
ตีทุกตา
มีแต่เฮ้ยแต่ เอานักเห็นนะเบิ้ล เอาละช่วงนี้ รอก่อนนะครับเบิ้ลบอกรอก่อน ปลานิดน้อยก็มีปลานิดน้อยบัดติดนะครับเน้นกับปลาซิวอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอสักกำนะครับ
โอ้ขาวเผือกเลย
เขาท่า ซ่าเดียวอ่ะ
โอ้
ฮะ โอ้ปลานินติดนะเหมาะนิดหน่อย
รู้ละ
ดุนละ เอาละครับเดี๋ยวเขาจะ กู้แหน่งละนะครับ
อยู่รูปเนี่ย มันจะได้เข้าหน่อย
ติดจัดลายนะครับตะกี้นะ จ่ายหมดแล้วแค่
ขึ้นมา เอาขึ้นมาแบบมีสักตัว
<laughs>
เอาขึ้นมาหายแซ่บหมด
นี่นะครับว่าใส่ยาวไป มันน่าจะถึง50 เมตรนะครับ ให้ตัวนี้
โอ้
ดอก
อันนี้แค่ปังตายนะ
โอ้โห
มาวันมาไว
โบนักแต่เฮ้ย เอานะ
ไปเจอกันโอ้รุด จะไหล ต้องใช้ก้อย เหงือกมันบางเอาพี่ อุ้ยตัวใหญ่เลย
โอ้ โห โอ้โห นักแต่
โอ้ยปลาสลิดกระติดพี่
ฮะ
ปลาสลิดกระติด
สเด็กกติด
อู้ยตัวใหญ่
ปลาเยอะมาก
มหาศาล
อาสาร มันต้องไปลงบ่อวุ้นละก่ะ เนาะ
มันจะได้มาเที่ยว
ไหนๆก็เปียกน้ำแล้วบ่ <laughs> โอ้นักแต่ท่านผู้ชม
เดี๋ยว จะได้กับเนี้ยแล้วเมื่อกี้มันแบบพอกอะพี่
เต็มแล้วน่ะแค่เดียวขึ้นมาจริงพอ <laughs> นักแต่น่ะ เอาละ
ตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่
เออ
ไปใหญ่พ่อสีตัวน้อยนะ
เอา ขี้ค้านไซน่ะเนี่ย
ได้ขยาว
เขาปัก ลักไอเมียน่ะ
อุ้ยลุดลุดลุด
จะขึ้นไหนมันขึ้นพูดอะไรกะ
โอ้
มันรุดไปนักเลยนะ
โอ้โห เนี่ยโอ้โหเต็มหมดเลยอ่ะ
ไป
โอ
ไป้เลยไป
ย ได้อย่างได้เลยเนี่ย
ใส่ลงเนี่ย
กลางแดดน่ะ ในห่มเนี่ย เนี่ย โมโจมบอลนะเต็มเนี่ย โอ้นักแต่นั่นน่ะ ผมก็ได้เก็บ ใส่กระติกไว้เนี่ย นักแต่เต็มแน่งเลยอ่ะ คือว่ามันมีเหมือนนักว่ะ เอ้าเดี๋ยวผมเก็บก่อน เบิ้ลก็ซอยไป นะ
ข้าวหายเนี่ย
เดี๋ยวเนอะ ผมเอาใช้มือขวาผมถนัดขวา โอ้โห ลงมงก็มีเนี่ย แม่นหมดครับ มันติดอยู่ใน ไอ้ ไม้เดี๋ยวกันเนอะ อันนี้ไอ้มีในนี้ จะมัดแขวนนะไง
มันง่ายตอนเขาเอาออกเนี่ย มันปลาสลิดนี่แกมันเนี่ยมั้ย <laughs> โอ้เดี๋ยวปลาสลิดเอาก็เตะ มันหวานนี่แก แต่หาไม่ตา ที่เป็นยัง
เอาละครับ ฝนก็ตก โอ้ยังมีขนาดโอ้ จ้องจะปลิว เนี่ยครับ ป่าได้เยอะขนาดเลย กำลังจะไซป่า ฝนก็ซ้ำมันลงแฮม โอ้ ฝนตกเหีย จากอีนี่ป่ามันเข้าฝูงอยู่มาเนี่ย
เข้าอยู่
เข้าอยู่อะ เดี๋ยวต้องหา
ปลาซิวกินได้ตลอด
ที่หลบฝนก่อน
มีแล้วเดี๋ยว
โอ้
ที่เราควัดมาทางเออให้
โอ้โหเนี่ย ล้วนๆเลย อันนี้ล้วนๆเลยได้ล้างเถอะนะครับ ฝนก็จะมาตกแหม อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมีแล้ว
หมดแล้วกะ
รอแป๊บ
ตัวเดียว
เรียบร้อยได้
ครับเดี๋ยวมาพอปลาที่เขาได้กันนะครับ แทนแทนแทน กลัวเอาไป
หามันแก่แน่นอันน่ะ
<laughs>
บ่มไง
มาล้างปลาสักคำมา โอ้โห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  โล2 โลได้อยู่นะ เยอะเลยอะ
เอาใส่ ไอ้ยี่โคมันเอาก่อน
โอ้โห ได้เยอะเลยนะครับ ปลาไปใส่แน่งนะพี่ เอาแล้วเนาะก็เดี๋ยว คลิปหน้าจะไปอย่างทางใดเดี๋ยวก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ อันคลิปนี้ตัวอีก่อนนะครับผมสำหรับคลิปปลาน้อยปลาซิวขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ